กลับนั้นนะคะเราอาจจะรู้สึกว่าความอยากหรือโหยหาอาหารที่ให้พลังงาน
ไม่อยู่แล้วเมืองไทย หลอกลวงกันตลอด หาความจริงใจไม่ได้
เรื่องอะไรที่คุณ
ก็ดูนะ บัวขาว แต่ตัวดำ ซีอิ๊วขาว แต่สีดำ ห้องสมุด
ความสัมพันธ์ของฉันล่ะ
แต่มีหนังสือ
มันคืออาหารที่สะดวก
ปลูกถั่วเขียวแต่ได้ถั่วงอก
หาง่าย ซื้อง่าย
เตารีดแต่ฉันเป็นคนรีด
กินง่าย ใครๆก็กินได้
โอเลี้ยง แต่ฉันต้องจ่ายเอง
เราจะขออธิบาย ง่ายและก็จิตวิญญาณนะคะ
ปะยัง 24 ชั่วโมงเห็นชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้ว
พลังงานที่ความของเรานั้น สามารถมีอิทธิพลอย่างมากเลยนะคะต่ออารมณ์ของเรา
ม. ศรีประทุมแต่อยู่กรุงเทพ
ความคิดของเราและความเป็นอยู่
ม. กรุงเทพไปตั้งอยู่ประทุม
ของเราค่ะ
ตอนคนยังมีชีวิตไม่ให้ไปที่ชอบ
และสิ่งเหล่านี้นะคะ
พอตายบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบ
อาการมันจะหนักเข้าทุกวันแล้วนะเนี่ย
จากว่าคุณรู้สึกไวต่อความรู้สึกมากขึ้น การเพิ่มพลังงานสะอาดเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจากนิสัยการบริโภคอาหารเดิมของคุณ และอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของคุณอีกด้วย บางทีนะคะเพื่อนของคุณอาจคุ้นเคยกับการพบปะนัดเจอกันเพื่อกินปิ้งย่างบาร์บีคิวหรือสเต็กนะคะ ไม่ได้สอดคล้องกับกิจกรรมของคุณอีกต่อไป คุณไม่ได้อยากจะกินปิ้งย่างบาร์บีคิวสเต็กกับเพื่อนๆอีก จากผู้ที่เดินทางสายจิตวิญญาณนะคะจะเริ่มตระหนักว่าสิ่ง ทุกชนิดทุกอย่างมีความรู้สึกมีจิตใจ ดังนั้นคุณนะคะจะมีความรู้สึกอ่อนไหว จะมีพลังงานความถี่ต่ำและสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายปนมาด้วย เพราะคุณต้องการที่จะฝึกและก็เพิ่มพลังงานความถี่สูงให้กับตัวเอง ดังนั้นการตระหนักที่จะบริโภคในช่วงของการตื่นรู้จึงสำคัญมากๆค่ะ แม้ ใจ หรือมีอคติด้วยซ้ำว่า ทำไมไม่กินเนื้อสัตว์ อย่าทำตัวเป็นพ่อพระแม่พระเลย สัตว์ว่านะคะ ผลไม้ยังไม่มีประโยชน์ และอื่นๆอีกมากมาย เราอยากจะบอกว่าไม่ว่า หรือคำถามใดๆก็ตามที่มาจากเพื่อนๆ จากคนรอบข้าง